สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้นะครับศุกร์ที่ 4 สิงหาคมนะครับลาวพัฒนานะครับแต่ว่าลาวชุดนี้ใช้ได้กับลาวรวมนะครับทั้งวันทุกชั่วโมง แต่เน้นวันนี้ก็วันศุกร์ก็เน้นไปที่ลาวพัฒนา แล้วก็รองมาก็ลาวสตาร์นะครับผมเด่นนะครับ 6 7 ครับ มากับ 8901 ครับผม 6 มา 6 7 ครับ 68 69 นะครับ 60 61 7มาครับ 78 นะครับ 79 ครับ 70 71 นะครับ หลักร้อย3ครับ 367 นะครับ 368 369 360 361 378 ครับ 379 370 371 เน้นไปที่นะครับ 67 นะครับ 68 แล้วก็ 78 3 ตัวชุดเน้นนะครับ 367 368 แล้วก็ 378 สำหรับแนวทางหวยลาวรวม และก็เน้นไปที่ลาวพัฒนา 3 ชุด ขอให้รวยครับ